วัสดีค่ะ ที่บ้านรินมีแขกอีกแล้วนะ วันนี้นะคะ มาดูซิสาธิตเนี่ยแขกสาธิตกับเสี่ยปุ๊มาอีกแล้วนะคะ เรียนเชิญนะคะ ยินดีนะทุกคนที่เข้ามานะ มาบ้านเสี่ยปุ๊เจรินนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนนะเอาไปดูซิวันนี้ใครมา สวัสดีค่ะ สาธิตไตต่ำ
มันนี่ครับ
ค่ำคืนนี้ได้ข่าวว่าบ้านเรามีแขกอีกแล้ว
มีแขกตัว
ไผมา ไผมาฮะ
กูซกกูซก
กูชอบผมครับ
ครูชอบเจ้า
ซกจริง
เจ้าที่ชกมวยอีกดิ
กูชอบผม
โอ้โห ไหนเปิดตัวหน่อยสิ
นี่
นี่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ไอเฟลนะครับ
ะ
มาย้ำถึงถิ่นเลยนะครับ
เราซื้ออหยัง
ซื้อไอเฟลไอเฟล
ไอเฟล
ไอเฟล
หอไอเฟล
ไอ
หอไอเฟล
ครับผม
โอไอพิว
ขออนุญาตหัวเราะ
ชื่อมันจะขัดแย้งกับตัวนิดนึง
อันนี้ตั้งเองหรือไปตั้งให้นี่
อ่ามีคนตั้งให้ครับ
ฉายาใช่ไหมคะโอ้โห
ครับผม
คุณหอไอเฟลนะ คุณไอเฟลนะคะที่มาชกกับสาธิต
หอไอเฟล
โอ้ไม่ยืนทางกันด้วยน้ำทางใส่หมัดจากบาทด้วยเดี๋ยวปุ๊จะฉากสักหน่อยที่เราอ่ะ
อ่า นี่นี่
หยุด
ไอ้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วดูสิ
ไปครับ
โอ้ดำอยากคู่อยากเห็นนะไม่ดำ
อันนี้คือเขาวางแผนมา อันนี้ก็
กองแขน
ว่าจะเตะขาอาทิตย์ไอ้ลมอย่างเดียวมาจาก
โอ้ที่จัดการสาธิตย่างเดียวกันวะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เสียมือขับหัว
อาทิตย์ว่ากูจะเอามือ
ข้ามหัว ข้ามหัวหรือข้ามหยังข้ามหัวหรือข้ามหยัง
อาทิตย์ว่ากูจะเอามือคำหัวไป
ขับหัวเลยจะสิบ่
เออ
เจ้าต้องคุกวงไหนเลยเด้อ
ค่อยค่อยก็คุบวงในแล้วลากแล้ว
เออคุกวงในสาธิตเลยนะคะ
แต่เรายังไม่มีคลิปต่อยกัน
อ่า
ต้องรอวันที่ยี่สิบ
รอดูรอดูยี่สิบเลย
อ๋อวัน
อันนี้จะมาอันนี้มาถ่ายก็คือมาสอบใส่กันก็คือ
อ๋อ อันนี้แล้วมาบังคู่ชกแล้ว
มาสอบให้กันมาเห็นซื่อ
อ๋อ
แต่ก้าวจิตมือจิตเตะก็ปล่อยขาดสามสี่ท่อนนี่
ปัดโถคือคักแท้
จะผู้ใดขาดบ่ขาดละ
นะคะ ชกที่ไหนวันที่เท่าไหร่
ที่ยี่สิบนะที่เต็นท์มังกรซีรีส์
เป็นมังกร
เต็นท์มังกรเสียเล่
อุดรธานี
วันที่ยี่สิบนะ
ลูกขึ้นประกบบางทีลูกขึ้นมึงนี่ผู้หนึงนี่
อ๋อลองมึงดู
นี่
ผู้หนึงเนี่ยเด็กเข้าไป
อ๋อ
นี่คนหนึงได้สูงได้ยาวเนี่ยวันนั้นรอชมว่าปรากฏการณ์จะเป็นยังไง
โอ้โห
นี่
รอติดตามแล้วผู้ใดเชียร์ไผ่ก็จัดการนะคะ
เออ
ใครจะเชียร์ไอเฟลก็เชียร์ ใครจะเชียร์สาธิตก็เชียร์
ต่อยจริงนะเออไม่ใช่มันแรงหยอกๆอย่างนี้ต่อยกันแม่งกันยางเลยครับเด้อนะจักจะถึงบ่ถึงกันจักว่ากันตอนนั้นจัก
ต่อยจริงนะ เออต่อยจริงเลย ต่อยจริง อ่า
เอาเอาจากแผล
เบิ่งกันเออ เออ
ถ้าสมมติว่ามีแผลแตกนี่ได้ไหมอ่ะ
สะ สาสาธิตนี่ประเภทเข็มหมอนี่ยังจะเข็มนาฬิกาจักมันคนอย่างเงี้ยมันแม่นส่งมวยเลย
ลม
ล่มแตก
ลูกปากแตกอาจจะสิ้นหัวใจอาจจะสิ้นหัวใจ
แต่แต่ว่าพื้น
เสียเล่จ่ายเลยนะเสียเล่
แต่ว่าพื้นพื้นมวยมันนุ่มอยู่
อ
มันจะล้มได้สืบาย
ม
ยังเกิดเลย
อันนี้แล้วสิมาซ้อมใส่กันเนาะบัดเดี๋ยวเนาะลองดูซิคู่ชกเป็นยังไง
เยี่ย
มาท้ากัน
อืมนะคะ
รอเชียร์
รอดูรอเชียร์นะคะ มามากับก็อดซิลล่านะคะ
ครับผม
เติมน้ำมันน้ำมันเบิด
แล้วไปเติมน้ำมันว่าสันวันน้ำมันเบิดเกลี้ยงเลยเจ้ว่าสันว่า <laughs> โอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไอเฟลแล้วก็สาธิตใต้ต่ำนะคะ วันที่ยี่สิบกุมภาบอก
นี่นะ
ยี่สิบมีนาค่ะ
มีนา
เอ fighting fighting
เวลาสอบอยู่
เออ
ไม่ได้สอบหรอกฟิตร่างกายไปซื้อ
โอเคค่ะ